สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ วันนี้จะมาฝึกบ่วงบาศนะครับ โดย การฝึกในครั้งนี้จะมีการ apply นะครับ มีการประยุกต์ ท่าโยนบ่วงบาศขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ เป็นท่าโยนบ่วงบาศในขั้นที่ advance มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่นะครับ มีการ หมุนองศาของร่างกายนะครับ ซึ่งท่านี้ก็จะเป็นท่าพลิกแพลงจาก การโยนขั้นพื้นฐานนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะคล้องนะครับ สัตว์นะครับได้ 360 องศา โดยหลักการก็เช่นเดิมนะครับ หลักการก็คือให้เรานะครับฝึก โยนบ่วงบาศซ้ำๆบ่อยๆนะครับ เพื่อทำให้ กล้ามเนื้อจดจำให้ได้นะครับ มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เมื่อโยนบ่วงบาศเข้าเป้าแล้วนะครับ บ่วงบาศก็จะคล้องไปยังตำแหน่งที่เดิมนะครับ ในสิ่งที่ กล้ามเนื้อเราจดจำได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็พยายามฝึก ท่าเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ คนที่สนใจบ่วงบาศชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กรุณากดไลค์กด Subscribe ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับ